ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จาก รถเครื่องเสียงนะครับซึ่งจัดหาโดยเทศบาลตำบลหนองกราดนะครับ
ค่ะ
ก็ เรียนเชิญมาร่วมขบวนนะครับ แล้วก็ ไปร่วมกิจกรรมที่วัดนะครับ เพราะเรามีกิจกรรม คงใช้เวลาไม่นานนะครับ
ค่ะ
และตามกำหนดการของเราไม่น่าจะเกิน1 ทุ่ม ก็น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ากิจกรรมต่างๆเราก็ตัด
นั้น เรา ก็ลดลงไปเยอะเลยนะครับ
ลดลงเยอะแล้วนะคะตั้งแต่สมัยของ พระร่วงเลยค่ะ
สุโขทัยนั่นเองนะครับสุโขทัยตั้งแต่สมัยที่เราก่อตั้งราชธานีของไทยเราตั้งแต่แรกนะครับ
ใช่ค่ะพระร่วงเลย ใช่ ค่ะ
ก็
แล้วประเพณีนี้
นะครับเราต้อง รำลึกนึกถึง บุญคุณของ แม่คงคา
ใช่ค่ะ ประเพณีนี้เมื่อก่อนนี้จะเป็นประเพณีที่มาจากศาสนาพราหมณ์นะคะ เพื่อที่จะ บูชาพระอิศวรพระนารายณ์นะคะแล้วก็พระพรหม
ก็ เป็นความเชื่อตั้งแต่ครั้ง
ใช่ค่ะ
โบราณกาลมาแล้วนะครับ
ก็เหมือนกับศาสนาพุทธที่แยกมาจากศาสนาพราหมณ์นะคะแต่ก็มาตั้งกันว่าศาสดาของเราก็คือพระพุทธเจ้านะคะ
พระพุทธเจ้านะครับแม้ก็ ขณะที่พระองค์ทรงตรัสรู้ก็ตรัสรู้ข้าง
ดอกบัวนะคะ
แม่น้ำ
แม่น้ำด้วยนะคะ
ติดกับแม่น้ำนะครับนั้นน้ำนี่ ตัดขาดจาก เราไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลยค่ะ
ขาดน้ำพูดกับเรามาตลอดนะครับตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ
แม่ ใช่ค่ะ
ในตอนนี้เราก็มาร่วม ประเพณีลอยกระทงเพื่อที่จะขอขมาพระแม่คงคากันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะจัดขึ้นในวัน ขึ้น15 ค่ำเดือน12
ของ
ของทุกๆปีนะคะของทุกๆปี
ทุกปี ซึ่งวันนี้นะครับ องค์การ นานาชาติ บอกว่าเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงที่สุดและก็ใกล้โลกมากที่สุดด้วย
เป็นดวงนะคะ ใช่ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าวันนี้ให้เราดูดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุด ในรอบปี
แต่ละภาคนะคะ
เราต้องภูมิใจในความเป็นไทยเรานะครับ
ใช่ค่ะ คนก็จากภาคมานี้แบบว่าไม่ต้องไปดูที่ไหนเลยดูทุกที่เหมือนกันหมด
ใช่นะครับเรา
นะคะมีประเพณีลอยกระทงเหมือนกันทั่วประเทศ
ไปที่ไหนก็เหมือนกันนี้นะครับ
ไปที่ไหนก็เหมือนกันนะคะ
งั้นก็ เราไม่ต้องไปที่ไหนไกลเราก็อยู่ในชุมชนเราก็มี
ใช่ค่ะทำให้ชุมชนเราเข้มแข็ง
ตอนนี้ เทศบาล ก็ให้อยู่ช่วยลูกช่วยหลานต่อไปนะครับเดี๋ยวต่อไป เราท่านที่เห็นกันอยู่นี่ คงจะต้อง
ใช่
ถูกทดแทนด้วยความเหมาะสมนะครับ
ต้องปล่อยวาง
พิธีการต่างๆที่เป็นพิธีการ รูปเดิมก็ฝากติดตามกันต่อนะครับ ก็เพื่อที่เราจะได้ ลอยกระทงแล้วก็อยู่ พระพันปีหลวงนะครับ
ปีหลวงของเรานะคะ
แล้วก็ ประสบนิกร ทั่วฟ้า
อันนี้ลงช่องยูทูบเด้อตัวนี้เด้อ ยูทูบตัวนี้ ป๋าแข่ว Channel ลงยูทูบเด้อตัวนี้
พยายาม รักษาสืบสานประเพณีของเราจนถึงทุกวันนี้ ประเทศไทยเรามีสิ่งที่ งดงามดีงาม เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ
การทำกระทงเนี่ยส่วนมากจะทำเป็นกลีบดอกบัว ท่าน ผอ. ว่ามีนัยยะอะไรไหมคะ
ดอกบัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ใช้บูชา เป็นของ พูดง่ายๆ ของใช้เป็นของแสวงที่บูชาพระแม่คงคา
บูชาปู่นะคะ ดอกบัวเนี่ยถือว่าเป็นดอกไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะพูด
ใช่
ไม่ว่าจะทำพิธีอะไร ส่วนมากจะใช้ดอกบัว
ต้องใช้ดอกบัว
ใช่ค่ะ
ดอกบัวอยู่ในน้ำ ก็อยู่ในน้ำ
นะคะ อยู่ในน้ำนะคะ
แล้วเดี๋ยวนี้เขามีปลูกดอกบัวแบบในกระถางแบบปลูก
ขึ้นกล้องแท้
ยังไม่เคยเห็น
บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อย
อันนี้ไปดูป๋าแข่ว Channel เด้อ นี่
บ๊ายบายกล้องหน่อยแล้ว เอ้ย
จ้า ลงช่องยูทูบเด้อตัวนี้
ก็เราจะต้องอลังการยิ่งใหญ่ ก็เราก็
ก็คือว่าสงกรานต์
ก่อนจบแล้วก็คือพระองค์ท่าน เราก็จัดตามประเพณีที่กฎหมายคงไว้ซึ่งกัน
ยัง ยัง ว่าจะมาถ่ายตรงนี้
ยังไม่ ทำไมไม่กลับบ้าน
ยัง ยัง
อยู่งานลอยกระทงก่อนดิ
ตอนแรกว่าจะกลับแล้ว แต่ยังอยู่ลอยกระทงอยู่ ป๋าแข่ว Channel นะครับ ยูทูบตัวนี้
ก็
คนบ้านเองแหละ
วันนี้
ตัวไม่ได้อยู่บ้านหรอกวะ
จะเป็นสีที่บ่งบอกถึงพระองค์ท่าน สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สีประจำพระองค์ท่านก็คือสีฟ้า วันนี้ ก็ พวกเรานี่ได้ทำเอาไปลงที่วัดเลย ทุกวันนี้ไม่ได้ลอย ทุกพื้นที่ของประเทศไทยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าตอนนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นเยอะ
ฤดูตอนนี้เนาะ
จะเปลี่ยนเลยตอนนี้จริงๆ มันควรจะ
งามแล้ว มาผู้สาวไหม เดี๋ยว ลืมตา
โต้สูงเนินนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองหนองตาด รองนายกนะครับ ผู้บริหารเทศบาล ร่วมแรงร่วมใจนะครับ ผู้
หมู่ 3 ค่ะ หมู่ 3 ตั้งอกตั้งใจ
ร่วมกันทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นวัดหนองตาดของเรา ทุกชุมชน
เขาจะไม่รู้จัก
ป๋าอย่าตั้งใจมากนะป๋านะ
แจกลูกอม
ได้เงินก็ไปทำฟันบ้างนะป๋านะ
เขาจะไม่รู้จัก
มันเชื่อมกันอะไรก็ไม่รู้
โอ้ นี่พ่อผู้ใหญ่ตัวนี้
นี้ขบวนเคลื่อนตัวมาแล้วนะครับ รถเครื่องเสียงก็ใกล้ถึงบริเวณวัดหนองตาดแล้วนะครับ แต่ว่ามองไปแล้วหาขบวน นี่คือสิ่งที่เรา
ย่างบ่ไหวเลย
ปีหนึ่งเรามีสองประเพณีที่ยิ่งใหญ่
ว่าจะไป ว่าจะถ่ายกลางคืนจักหน่อยเลย ไม่คืนเลย ยัง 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 ป๋าแข่ว Channel ตัวนี้ ในช่องยูทูบ
ป๋าแข่วห้าง นี่ไงเนี่ย แข่วห้าง
ก็ยังมีแต่คนงามๆ แต่บ้านนี่
ป๋าแข่วห้าง
ไปเด้อ ไปเบิ่งป๋าแข่วเด้อ เนื้อป๋าแข่วฮ้างเด้อ คนบ้านเองแหละ รุ่น 8 น้องๆ รุ่น 8 ติ๊กต็อกป๋าแข่วธรรมดาได้ดังกว่าแอปฟ้าอีก ติ๊กต็อกพุ้นน่ะ ไม่อยากพลาด ฮะ 60,000 เออ ไม่ต้องเฮ็ดหนาดอก เล็บดำ <laughs> ตั้นดอกนี่ไหม